His watch and blows his whistle.
โอ้โห โอ้ยเหนื่อยชิบหาย
Well, that's bounce-back ability,
กว่าจะชนะ
responding superbly to come from behind, shrugging off setbacks along the way,
ฮะ ชนะ เออชนะก่อนนอนด้วย
and determinedly getting there in the end.
ว่าไอ้ แผ น แรกมันชนกันไงหมายถึงว่า
So a dramatic game decided in its very last
แผนมัน คล้ายๆกัน กลางมันเจาะกันยาก
เพราะคราวนี้เรามีสี่ตัว
moments.
ไงหลังมันสาม
Well, this looked like it had a draw written all over it,
ตัวไง
เออ เจอผ่านออก
Peter, so credit where it's due. They found a way to win it,
จังหวะก็ ไม่รู้ประกบใครอะไรอย่างเงี้ย
and they can take great satisfaction from
เนี่ยผมยิงลูกแรกโคตร สวยอะ
never losing that focus.
เออ
โยนเองยิงเองเนี่ย
So thank you very much, Jim, for joining me.
ดูดิ <laughs> โยนเองสีเหลือง
That brings us to the end of our coverage. So from us both,
เหลืองก็ยิง เองอีก
a very good evening.
ไอ้คนนั้นนะ <laughs> ไอ้คนสีส้มอ่ะ
เอ้ยเป็น assist ลูกนี้โอ้โหกึ่ง assist เนี่ยมันเวลามันบุกอะแผนมันโอ้โหแม่ง
ขึ้นทั้งแผงเหมือนกัน
แผง
หลังเราสามตัวเหมือนกันไง
เร็วจริงนะ
หลังสามตัวเหมือนกันลูกนี้มันติดไปได้ไงวะเนี่ย
แต่ว่า แต่เนี่ยลูกนี้แม่ง เป๊ะ
ต้องหาทำอย่างนี้มากกว่าลูกสูตร ลูกตีเสมอไงวะเสมอเนี่ย
มันกดสามเหลี่ยมกับ L 1ครับ
ไม่แน่ใจครับ
แต่ว่ามันแล้วแต่จังหวะ
ได้เป๊ะเลยอ่ะ
กาก้า
ลูกตีเสมอลูกตีเสมอ โหจ่ายแบบเข้าตีนอะ
เดี๋ยวผมจะ นั่งซิมอีกสักสองสามแมตช์
ได้ได้ผมดูหน่อยดิเปิดให้ผมดูบ้างอยากดูซิม เดี๋ยวดูด้วย อันจะนอนยังไงอันอะ แล้วมันแชร์เพลงมันแชร์ได้หลายคนปะ
แชร์เพย์ไม่แน่ใจ
เออเดี๋ยวลองดูแชร์ให้ผมแล้วก็แชร์ให้อันได้ลองดูทีม ได้ไหม
กินเบียร์ครับกินเบียร์ก่อนไง ไปค้นหาไงชื่อ ไอ้อะไรนะไอดี
บวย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  จัดบวย <laughs> โอ้นั่นแหละ
ทีหลังเจอจะได้แบบ ตัดแต้มเขาหน่อยเสมอก็ยังดีแต้มหาย
เราเล่นกันดี
นะ
ๆได้คะแนนบวกเขาแล้วเว้ย70นานเนี่ยอยากไม่อยากลงจาก70อะดูไม่เท่อะ70พอละตามตามมาหน่อยตามตามมาหน่อย